ค่ะแบงค์มาย้ายหมูมัน
เออ
หมูเขาน้ำท่วม
เหรอ
อืม ดูนะคะเนี่ย อากาศบ้านวานะคะ สุดๆเลยค่ะ นี่เส้นอากาศบ้านวานะคะ น้ำสองฝั่งทางไม่มีที่ว่าไม่มีที่ท่วมเลย มอไซค์ไปไม่ได้ค่ะ สถานการณ์สดๆค่ะ โดนเหมือนกันนึกว่าจะไม่โดน สุดๆแล้ว ถ้ารถเก๋งมาเราตายเลยนะเนี่ย หมดเลยรถเก๋ง วัดเหนือน่ะรถไอ้ยายส้มตำน่ะเขาให้ไปเอารถไม่ยอมไปห่วงขายส้มตำ ใช่ใช่
โอ้ยหนักกว่าเมื่อกี้เว้ยตรงเนี้ย
โอ้หนักมากมากเลย คนใส่ทองเขายังพูดอยู่ถ้าไปแล้วก็มาไม่ได้อ๋อรถเก๋งคันนี้จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห รถเก๋งคันนี้จะไปได้ไหมเนี่ยสปอร์ตนะเนี่ยขนาดว่าสปอร์ตนะ อือหือ ตายแล้วตายแล้วดูนะคะดูนะคะ นี่นะคะ สุดๆเลยค่ะ อากาศอำนวยนะคะ รถไปไม่ได้ค่ะ
อ๋อรถสวนกันอีกพี่เอ้ย
อือหือ ไม่เป็นไรเราตรงคันนี้พอคันลองจบ
ฮะ
เราตรงกับคันใหญ่นี่จบเลย
เข้าใจอยู่
สะดุ้งอีกอ๋อเขารับคน
อ้าว เขาทำอะไรนะ
เขารับคน
เราไปได้ไหมนะ
ไม่ไม่ไม่เราจะไปแย่งเขาตามทางตามทาง อย่าไปแย่งแก คนขึ้นเขารับคนข้างทาง คนน้ำท่วม คุณไปถ้าคุณไม่พ้น
โอ้เสียวเหมือนกันอ่ะ
แซงไม่พ้นก็เสียว่าคุณจะคิดแซงคนทำไม ขนองเอากระจกขึ้นข้างนี้ให้หน่อยอีกนิดนึง
ไปดิ ไม่ต้องเอาขึ้นหรอกเพราะว่า
เออเออ
ไม่ไม่ควรเอาขึ้น
เออจะได้ไม่เป็นฝ้าโอ้โห สุดๆเลยขนาดรถหกล้อ ท่วมระดับนั้นคิดดูเอา เออเหอ
โอ้ยพาไปไหนเจ้านายเลย
เจ้านายพาหนูกลับบ้าน <laughs> เจ้านายรถใหญ่ ตายแล้วโอ้โหอะไรมันลอยมาป้ารถแกน้ำไอ้นี่นะขนองน้ำในท่อออกรถมันเก่าจัดเข้าใจปะ คำเนี้ย บอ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 อย่าคิดแซงอย่าคิดแซง
โอ้ย
อย่าคิดแซงนะคะ
โอ้มันติดมอไซค์ข้างหน้าเขาช่วยมอไซค์
อืมรถหนุ่มกู้ภัย
รถใหญ่โอเคโอเค ช่วยกัน
ใจเย็นๆเราไปเราก็ไปไม่ได้อะตอนนี้มีการช่วยทั้งมอไซค์ทั้งสัตว์ทั้งคนนะคะ
อืม
สุดๆเลย ไม่รู้จะไปถึงบ้านหรือเปล่านี่จะร่วมตรงไหนไม่รู้ โอ้ยตายแล้วค่ะ ดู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 ช่วยลูกด้วย ย อืมไม่เคยเจอ อยู่มาตั้งนานนม
แต่ว่ารถนี้เขาคงคอยช่วยคนนะ
อืม อยู่มานานนมไม่เคยเจออย่างนี้เลยตายแล้ว บ้านนี้ท่วมสุดๆแล้วเนี่ยอ่ะทำไมเขาไม่หนีอะรถคันเนี้ย